ฮะ เอาทำได้ ต้มยำก็ได้ ต้มยำก็ได้ มีนมเยอะ
เฮียฮิวดอกละหมื่นห้า แต่จอรี่โคตรแรง เอ บี ขั้นร้อยให้ที เอ บี ขั้นหนึ่งร้อยให้ที จี จี ที โพลิ่ง หมองแจมหมองแจมหมองแจม หมองแจม แบดมองมองแจม <laughs> หมองแจมหมองแจม หมองแจม ต่อหน้าเลย <laughs> เรียนตีเดียวกันได้แหละไอ้สัตว์ <laughs> มองมองแวนมองแวนมองแวนมองมองแจม ไม่เต็มขั้นสิบเว้ย ตีไม่เลงเลย เฮ้ยว่าจะสอบถามข้อมูลหน่อยว่า Data Data โดนกี่วัน
แต่ป้าไม่โดน
โดน Data โดน
ไม่โดน
โดนมาดิเดี๋ยวกูแจ้งมาตรงมึงอะ
ไม่เอา
<laughs> โดนดิมันต้องโดนดิ ไปสอบถามกัน
เอาอะไรมาโดดโดดเลย
โดนมึงอยู่แบบไหนเอางี้ดีกว่า
ไม่ไม่ไม่บอก
<laughs> แจมโดนแบน ถาวรไหม แจมโดนแบนถาวรไหม Data ตัด โมชั่น ไม่ตอบไปใส่ไม่อยู่หน้าจอละ โอ้ยเอาคอมเมนต์เห็นล่ะ
อ้าวไปตามมา ฮะ
วิ่ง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  ไม่อยู่แล้วเหรอ เข้าแมปมาแป๊บหนึ่ง
ก็เช็คดูเฉย
อืม